สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 18 มีนาคมปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 9 กับ 2 70 71 72 75 78 79 นะ 90 92 93 95 96 97 98 179 029 926 792 จับคู่ก็ 70 07 72 27 79 97 2002 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 9 80 81 82 85 86 89 90 91 92 93 95 96 97 98 นะ 596 968 365 389 จับคู่ก็ 58 85 69 96 95 59 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับทั้งสองแนวทางหน่อยเด้อลุ้นเอาเนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ จับคู่ลุ้นเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยเราจับให้เป็น1นะแต่เราเอา5มาแทน โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ